สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะ แป้งจะพามาชม Mercedes-Benz A-Class เป็นรุ่นท็อปสุดเลย เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องกันเลยค่ะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ สองห้าศูนย์ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่น มาพร้อมชุดแต่ง AMG นะคะ เดี๋ยวแป้งพาไปชมรอบคันกันเลยค่ะ เริ่มที่กระจังหน้า กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า diamond แล้วก็จะมีโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเบนซ์วงกลมเล็กๆทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ส่วนตัวด้านล่างจะมีตัดด้วยสีแดงนะคะ เรามาดูที่ไฟ ไฟจะเป็นไฟ daylight ขนาดใหญ่เลย ส่วนไฟวงแหวนด้านในจะเป็นรอบสีแดง ส่วนแม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ของ AMG แล้วก็จะมีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงอยู่ด้านในด้วย ทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็หรูมากขึ้นนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ขนาดใหญ่อยู่ที่กระจกมองข้างเลย ส่วนสีรถคันนี้จะเป็นรถสีบรอนซ์ท้ายจะได้ไฟขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีไฟบอกตำแหน่งที่ สาม ด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวแป้งพามาชมช่องเก็บของด้านในของรถคันนี้นะคะว่าจะกว้างขนาดไหน ช่องเก็บของด้านหลังก็มีขนาดกว้างถือว่าไม่เล็กมาก ส่วนชุดข้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีคลิปปะยางอุปกรณ์ปะยางทั้งหมดให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะเบาะด้านหลังสามารถพับเข้าไปได้อีกในกรณีที่เรามีของเยอะๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป้งพาไปชมคอนโซลด้านในกันเลยค่ะ โทนสีรถด้านในจะเป็นสีดำตัดด้วยแดง เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้ Artico ทรงสปอร์ต เบาะนะคะสามารถปรับระดับได้ที่คอนโซลด้านข้าง ปรับได้ถึง สาม ระดับหรือปรับเป็น manual ก็ได้ ส่วนกระจกปรับได้ที่แผงคนขับฝั่งขวามือได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นแบบ สาม ก้าน จะดูเรียบหรูเลยสำหรับตัวเบนซ์นะคะ แล้วก็จะเป็นโหมดฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้นะคะตำแหน่งเกียร์จะอยู่ฝั่งขวามือ แล้วก็มีระบบ cruise control ให้ด้วยสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวแป้งสตาร์ทให้ดูเลขไมล์นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสี่นะคะ ตัวหน้าจอสวยงามหรูหราตามสไตล์เบนซ์นะคะ ส่วนคันนี้นะคะมีโหมด Eco Normal Sport ให้เลือกใช้งานในระหว่างขับขี่ทำให้รถขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นสำหรับแผงวิทยุนะคะ เป็นวิทยุแบบ free stand สามารถเชื่อมต่อกล้องมองหลังและบลูทูธได้ค่ะ ส่วนแผงแอร์จะตัดด้วย Kevlar แผงแอร์ก็จะเป็นสีดำตัดแดงดูเรียบหรูและดูสปอร์ตซิ่งๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนแผงตรงกลางจะมีช่องเก็บของและก็ตัวชาร์จแบตแล้วก็จะมีปุ่มปรับวิทยุนะคะ อยู่ตรงนี้เลย เบนซ์คันนี้นะคะถูกออกแบบมาให้เป็นอารมณ์สปอร์ตจ๋าเลยนะคะ ด้วยช่วงล่างแล้วก็คอนโซลด้านในและอุปกรณ์ที่เขาให้มาโหมดขับขี่ต่างๆนะคะ ถือว่าลูกค้าที่หารถแนวสปอร์ตอยู่เนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะคะ และราคามือสองคันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ใน rate เริ่มต้นดาวน์คันนี้เริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ เจ็ดหมื่ หมื่นสี่พัน ผ่อนก็อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ต้นๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีรายได้ดี สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลย แป้งอยากให้ลูกค้าโทรมาปรึกษาเป็นเคสๆนะคะ แป้งจะได้คำนวณ rate ให้ ส่วนเอกสารในการจัดไฟแนนซ์ถ้าสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะ เน้นเป็นใบจดทะเบียนใบประกอบการหรือสัญญาเช่าต่างๆ statement ย้อนหลัง หก เดือน ถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ขอสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปรถคันนี้นะคะ แล้วสนใจอยากจับจองนะคะ ติดต่อเซลล์แป้งตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า นะคะ หากโทรมาแล้วแป้งยังไม่รับสายนะคะ ให้ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป้งรีบมาตอบกลับโดยเร็วที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แป้งฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์ กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ